สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่รอสูตรเด่นบนส่งท้าย งวดที่ผ่านมาผมส่งท้ายด้วยสูตรนี้ก็คือผมเป็นเด่นวิ่งบนตัวเดียวให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ ใครที่ <coughs> บอกแม่นหลังให้ออกหรือไม่เห็นสูตรนี้ ไปย้อนดูชุดสรุปผม ก่อนหวยออกวันหนึ่งผมลงให้สูตรนี้ผมลงให้พร้อมกับชุดสรุปบนผมจะสรุปบนวันที่งวดประจำวันที่ 1หวยออกวันที่2ผมจะสรุปให้เนี่ยสองสูตรไอ้เนี่ย สองแผ่นเนี่ยผมสรุปให้ในวันที่1ก่อนหวยออกวันหนึ่ง ผมก็ใช้สูตรนี้ เป็นเด่นวิ่งบน ก็ตามนี้เลยนี่ฮะเด่น3กับ8ก็คือสูตรนี้ที่ผม ครับมา3 3 8เลยเสียวๆเลยฮะผมฟันธงชุดเดียวเลยจาก6ชุดนี้ผมฟันธงที่38มันออก388นะครับผมจัดที่738กับ238นะมันออก388ก็มาตัวเด่นทั้ง2ตัวเลยนะถ้าพูดถึงก็เข้าถ้าไม่เบิ้ลนะครับ ถ้าไม่เบิ้ลหรือเอา8ไปไว้ข้างหน้านี่ก็ถูกอยู่2ตัวนะครับอันนี้มันก็มาทั้ง2ตัวเลย3ตัวบนเนี่ยมาทั้ง2ตัวนี้ตัวเด่นล่างนี้เข้าเต็มๆเลย06นะครับผมเน้นให้04 06แล้วก็92เน้น3ชุดนี้ ก็มาทั้งตัวเจาะเด่น0กับ6นะครับออก06เลยนะนี่ก็คืองวดที่ผ่านมานะครับผมใช้จริงนะครับวิ่งบนเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็มาต่อกันกับสูตรเด่นครบบนอันนี้ไม่ใช่เด่นอันนี้ผมเขียนผิดนะครับผมก็เลยไม่ได้ลบแต่เน้นไปที่10หน่วย เน้นไปที่10หน่วยนะครับสูตรนี้เน้นไปที่10หน่วยงวดที่ผ่านมามาครบเลย2 3 6 7 8มาครบ3ตัวบนออก88ที่10หน่วยก็เข้านะสูตรนี้ แล้วก็มาต่อกันกับสูตรนะ หน่วยบนแม่นๆนะงวดที่ผ่านมาหน่วยบนสูตรนี้ นะ ผมวางเลข3ไว้ที่ หลัก10นะครับ2กับ3เนี่ยน่าจะวางไว้ที่หลัก10เพราะมันมาชนกันเยอะเลย2 3เนี่ยเลข3เนี่ยงวดที่ผ่านมานะครับก็จับ38ชุดเดียวนะครับ ก็ ไอ้นี้ผมก็ใช้จริงนะครับสูตรนี้นะผมจับ28 29อันนี้มีเลข2ด้วยนะครับเลข2กับ3ก็มาจากชุดสูตรนี้เหมือนกันนะครับอ่ะ มันก็ไปที่หลักร้อยหน่วยบนเดี๋ยวมาทำต่อให้นะครับ อ่ะก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยว มาทำต่อให้เป็นสูตรเก่าทั้ง3สูตรเลยนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันก็ฝากช่องด้วยก็แล้วกันอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะสมาชิกนะฝากสนับสนุนช่อง YouTube ผมด้วยก็แล้วกันแอดทร นักคำนวณนะครับ มาฟังคำเตือนนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อถูกผิดอยู่ที่สูตรนะครับ เดี๋ยวงวดนี้นะครับผมจะมาสรุปล่างให้สมาชิกก่อนเลยนะฮะอีกสักวันสองวันเดี๋ยวผมมาสรุปล่างให้ นะครับเอาแบบเน้นๆให้เลยนะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมา4ชุดเอง นะ4ชุดล่างงวดนี้งวดที่จะถึงนี้ผมจะมาจับชุดเต็มให้ก่อน6ชุด เดี๋ยวพอ วันสรุปเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้แบบนี้4ชุดนะครับ มาดูฮะสูตรนะครับหน่วยบนหัวที่ผ่านมา2กับ3ผลออก388ก็มาที่หลักร้อยฮะสมาชิกจะนำไปไว้เป็นวิ่งบนก็ได้เหมือนกันสำหรับ2สูตรนี้นะครับเอาเป็นวิ่งบนก็แล้วกันนะสมาชิกนะแต่ยังเน้นไปที่ หลักหน่วยนะเอาเป็นวิ่งบนนะครับ วิ่งบนแต่เน้นไปที่หลักหน่วยบนก็แล้วกันนะครับสมาชิกนะเน้นไปที่หลักหน่วยบน ครับแต่เป็นวิ่งบนนะครับ2ตัวมา1ตัวมาได้ทุกหลักครับปรับจากหน่วยบนเป็นวิ่งบนนะครับ งวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนนี่ฮะตามนี้เลยนะครับ ตำแหน่งก็ดูตามนี้นะฮะสมาชิกนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อคลิปมันจะสั้นลงนะครับ ก็นำหลักแสนบวกกัน3ครั้งบวก10บน1ครั้งบวกหน่วยบนอีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกร้อย3ตัว ว่าจะบวกกันก็ไป ก็นี่แหละตามนี้เลยนะ <laughs> แล้วบวกกันได้เท่าไหร่บวก2คงที่เด้อสมาชิกเด้อบวกกันดู2 2ลงท้ายเลข4 4บวก2นะลงท้ายเลข6 6บวก8ลงท้ายเลข4 4บวก8ลงท้ายเลข2 2บวก6ก็ได้8 8บวก1ก็ได้9 9 9บวก2คงที่9บวก2คงที่ลงท้ายเลข1ฮะ1บวกเพิ่มไป1ได้เลข2วันนี้1กับ2นะครับใครชอบจัดไปฮะ ใครไม่ชอบมองผ่านมาได้ทุกหลักนะ ตอนนี้ผมเล็งไว้ที่เลข1นะครับสำหรับสูตรนี้ใครชอบ1เหมือนผมงวดนี้ก็จัดไปฮะ1ไม่ได้มานานแล้วนะครับ1 2ใครชอบ1กับ2จัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่านผมชอบเลข1ฮะ งวดประจำวันที่ 16/5/68 โอ้ลมมาแล้วลมมาแล้ว ลมมาแล้วเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก่อนอย่าเพิ่งตกนะครับ <laughs> ทีนี้มาดูเด่นบนนี่ฮะ <coughs> มาดูครบบนกันครบ10หน่วยบนกันก่อนงวดที่ผ่านมาเลข5ตัวนะครับ2 3 6 7 8ผลออก ครับ388ครับ388ก็มาครบที่2ตัวบนฮะ ถูกนะครับลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะครับ3ก็มาที่หลักร้อยด้วยแถมอันนี้งวดนี้ก็ครบ งวดนี้ไม่ครบ งวดนี้ก็ไม่ครบ งวดนี้ครบ8มาที่หลักร้อยด้วยนะครับมีครบอยู่1 2 3 3งวดนะครับเอางวดที่ถึงนี้ เดี๋ยวฮะมันออกอะไรล่ะ88นะครับ88ก็3มาที่หลักร้อยด้วย อันนี้ก็2มาที่หลักร้อยด้วย อันนี้ก็8มาที่หลักร้อยด้วย แต่เอาเฉพาะ10หน่วยนะครับสมาชิกนะเอาเฉพาะ10หน่วย เน้นไปที่10หน่วยงวดนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะ นี่ครับวิธีทำนะตามนี้เลยง่ายๆนะครับ นำหลักพันนะ นำหลักพันมาบวกหน่วยล่าง2ครั้งนำหลักพันมาบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก6คงที่เอาบวกกันดู3 6ลงท้ายเลข9 9 6ลงท้ายด้วยเลข5 5บวก6 5บวก6คงที่ก็ลงท้ายเลข1ฮะตำแหน่งแรก1บวกเพิ่มไป1แต้มได้เลข2ฮะ2บวกเพิ่มไป3ก็ได้เลข5 5บวกเพิ่มไป1ได้เลข6 6บวกเพิ่มไป1ได้เลข7งวดนี้1 2 5 6 7มาครบ10หน่วยบน มาครบ10หน่วยบนนะครับ1 2 5 6 7เลข5ตัวเนี้ยมาครบที่10หน่วยบน ใครชอบตัวไหน จัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่าน นะครับเดี๋ยวดูสูตรเก่าๆช่วงนี้มีสูตรเก่าๆทั้งนั้นฮะไม่มีสูตรใหม่นะครับงวดประจำวันที่ลงจริงให้งวดที่2งวดประจำวันที่16/5/68รอลุ้นกันฮะ ทีนี้ไปชนกันกับสูตรไหนล่ะ สูตรนี้ที่1กับ2นะที่1กับ2นะครับชนกันที่1กับ2มาได้ทุกหลักนะ1กับ2เนี่ยแต่ผมเน้นไปที่เลข1แจ๊กๆเลยเลข1เนี่ยชอบมากเลยงวดนี้นะครับบนนะครับเอาทีนี้ไปดูสูตรสุดท้ายไฮไลท์ในคลิปนี้ เป็นเลขเด่นบนนะครับ เลขเด่นบนใช้จริงงวดที่ผ่านมาได้3กับ8นะได้3กับ8นะผลออก อันนี้เด่นบนประจำช่องนะครับ ได้ ออก3 8 8นะงวดที่ผ่านมา3 8 8ก็มาครบเลยนะฮะ มาครบที่3ตัวบนฮะงวดที่ผ่านมามาทั้ง2ของตำแหน่งเลย3ตัวบนมาครบเลยครับ ถูกนะลงจริงให้งวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าตามนี้แล้วก็ใช้จริงด้วยครับ เพราะว่ามันเด่นซะเหลือเกิน นะครับ3กับ8งวดที่ผ่านมามาทั้ง2ตัวเลย ก็นี่แหละฮะ ใช้จริงก็คือ3กับ8นี่ฮะ งวดที่ผ่านมาครับอันนี้คือชุดสรุปนะประจำช่องแล้วก็วิเด่นบนประจำช่องก็คือสูตรนี้3กับ8งวดนี้เด่นบนประจำช่องได้เลขตัวไหนไปดูกันนะ อันนี้ก็คือวิธีทำนี่ครับวิธีทำง่ายๆนะครับ นำหลักหน่วยล่าง1ครั้งบวก103ตัวท้ายครั้งที่2 2ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก4คงที่ ครับเอาบวกกันดูฮะ6บวก6ลงท้ายเลข2 2 6 6ลงท้ายเลข2 2บวก6ลงท้ายเลข8 8บวก4คงที่8บวก4 8บวก4คงที่ลงท้ายด้วยเลข2ครับตำแหน่งเลข2บวกเพิ่มไป5ได้เลข7ฮะ ผมชอบเลข1ทำไมเลข2กับเลข7มันมานะครับ อันนี้บวก5นะครับ สูตรนี้เป็นวิ่งบนนะครับผมก็ใช้ตามสูตรนี้เลย2กับ7เดี๋ยวไปดูอีกสูตรหนึ่งมันชนกันนะครับ อันนี้2กับ7เด้อสมาชิกเด้อ2กับ7น่าจะมาตัวหนึ่ง ถ้าเป็นผมชอบเลข7มากกว่านะครับ ชอบเลข7มากกว่า ครับ ถ้าผมจัดเบิ้ลอีกฮะงวดนี้ นะครับผมจัด177เลย เดี๋ยวมันจะมาออกเหมือนตัวนี้นะครับ <laughs> นะครับ อันนี้พูดถึงแนวทาง นะครับ วันนี้ผมชอบเลข7นะครับงวดประจำวันที่ 16/5/68 รอลุ้นกันฮะอันนี้ใช้จริงนะครับ ผมชอบที่เลข7ฮะนี่ นะครับงวดนี้นะครับที่2กับ7นี่มันมาชนกันกับสูตรนี้พอดีเลยฉะนั้น10หน่วยล่าง1727ไหมฮะสมาชิกนะ1727อ่ะใครชอบ1727ก็จัดไปฮะ แต่ผมชอบ17นะผมชอบ177อ่ะ ผมชอบ177งวดนี้ผมชอบเลขเบิ้ลท้ายอีกนะครับงวดเมื่อกี้นี่เบิ้ลท้ายงวดนี้เบิ้ลท้ายอีกน่าจะ77ละไม่77ก็11ก็22ประมาณนี้นะฮะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามครับขอบคุณครับ